สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ที่เมรุมาตรวัดป่าภูเขาหลวง ตำบลระเริง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา หลังจากตักบาตรพระภิกษุสงฆ์เสร็จนะครับ ก็จะมีพิธีมอบศาลาไม้ไผ่ไว้สำหรับต้อนรับพระเถระนะครับ ที่จะมาร่วมพิธีถวายเพลิงหลวงปู่ใหม่อินทสิริ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เชิญร่วมพิธีงานถวายเพลิงองค์หลวงปู่ใหม่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไปนะครับ วันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเป็นวันถวายเพลิงสรีระองค์หลวงปู่ใหม่ของเรานะครับ ก็ขอเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ถ้าหากรู้ข่าวหรือว่าทราบข่าวทางหรือทางเพจของเรานี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมทำบุญครั้งสุดท้ายส่งองค์หลวงปู่ใหม่กัน ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ครับมาเมื่อคืน กราบพระพร้อมกันก่อนครับ พร้อมมากราบ ครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กราบพระได้ว่าตามนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธเจ้า
ขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาพระสงฆ์
ขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นพระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
พระธรรม
พระธรรม
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้ว
ตรัสไว้ดีแล้ว
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบสองครั้งเลยนะผมผิดไปครั้งนึง พระพุทธเจ้า สวากขาโตภควตาธัมสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภ
พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ ครับต่อไปกล่าวคำถวายมหาสังฆทาน รับศีลกันครับ สมาทานศีลห้านะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องมีวิสุงวิสุงนะครับเอาแบบ ไม่ต้องใช้วิสุงวิสุง ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก่อนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ ฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวระมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โยติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ โยติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โยติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอัฏฐปิเสล วิปุลานาภา จามปตา สามันตาอนุปริยโยนิโพเทนตาจตุติสา เอ วังจนาจมันจุจา ติวัตันติปานิโน กาติยพรามเนเวเส สุเตจันทานะภุกุเส นากินเจปริวัจเจเต สัพพเมวะวิมันตเต ยาตถาทินังภูเมนาราธานังนปฏิยา นาจาปิมันตยุเตนะสกาเจตุงกเนนวาอาสมาหิปันนิโตโพโส สัมมาสังอัตมัตโน เยธัมเมจะสังเกจาภิโรสัทธานิเวสเย โย ธัมมจาริกายเยนะวาจายาอุดเจตัสสะ อินเทวานังปสังสันเต เปจะสังเกปโมนติ ยาสัสสดาตถาคเต อาจาราสุปฏิติตา เส รัญจายสกรยานังอริยกันตังปสังสิตังสังเกปัสสโนยาสติโอโชพุตัญจดัสนังอาดาริโตติตังอาโหอาโมกันตัสสชีวิตัง อาสมาสทันจสีลัญจาปัสสะทังธรรมทัสนัง อานุยุนเชตเมธาเวสรังพุทธานาสาสนันเต วะเมสุตังเอกังสมยังภะคะวา สาวัตถิยังวิหารันเต เยตวะเนอนาถบินดิกาสา อาราเม ตัตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตเสภิกขโว เต ปาตันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัญจโสสุง ภะคะวะเอตนะโวจา โอภานาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปานาวะตถาคตานังเอ ตาวะสะธาตุธรรมติตาตาธรรมนิยามตา สามเมสังขารานิจจติ ตังตถาคโต อภิสัมโมชติอภิสเมเต อาภิสัมมุชิตวาภิสเมตวาจิกติเนเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติ เววรติเวภชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขารานิจจติ โอปานาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปานาวาตถาคตานังเอตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขารานุคาเต ตังตถาคโตอภิสัมมุชติอภิสเมเต อภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวา
จิกติเดเสติ
ปัญญาเปติปัฏฐเปติ เววรติเวภชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขารานุคาติ โอปานาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปานาวาตถาคตานังเอตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมานัตตาเต ตังตถาคโตอภิสัมมุชติอภิสเมเต อภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเนเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติ เววรติเว
ภชติอุตา
นิกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อินามโวจะภะคะวา อัตตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังวินันตุนเต ติตังนันวายมยา
สัพพติกัง
เคอนาคตังยาทติตังปะหินันตังอปาตัญจานาคตังปัญจุปันนังจโยธัมมังทัตถะทัตถวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปังตังเวทามนุโนเย อาเชวะเกจมาตาปังโกญญัญญามรณังสุเว นายโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมันตาเป อาหุรันตมตันติตังตังเวมัตเทกระโตเต
สันโตอาจิก
เต เนเต เตปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ